เจ้าได้เข้าไปเนาะได้เข้าบนชีวิตคนไตต่างแดนบ่าวปังนะคะวันนี้มารู้บ่าวมาสอนบ่าวปังไม่ใช่เขาเคยทำเนาะ แกงหอมหอยเหมือนบ้านมนนะฮะ อ่าก็จะมีผักห้าอ่าผักห่านไม่ใช่ผักห่านนะ แล้วก็ใบลักซูแล้วก็มี ผักชีใบเลื่อยนะครับอืม โอ้โหพูดเยอะไปด้วยพี่
อืมเดี๋ยว
อืม เออหมูเสือก็เสือไหนผมกินแล้วก็เออพวกนั้นแล้วอ่ะ แล้วก็หมกพีดอ้าวใจจุ่มงอารมณ์มันได้ไหมวะ ถั่วเน่ายังนะ แล้วอ่ะ ถั่วเน่า ถั่วเน่าเสือว่ะ มันแกงหอยบ้านมนอ่ะพอแล้วขมิ้นเยอะเกินไปแล้ว
อืม
เพราะมิ้นมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างในอ่ะ ถั่วเน่า อืมเอาพอ
สมมติอ่ะ
แล้วก็ซอเลยที่นี่ แล้วก็เนื้อเหลียดเดียวนะทำให้น้องกินกับน้องดิ้นเขาไปโรงเรียนค่ะ อืมอย่างนี้เลย อย่าไปยังนะยังนะแล้วนายปัง
อืม
อูบก็ไม่ก็ใส่น้ำอุ่นเลยเลยนะ
อืม
อูบให้หอมก่อน แล้วก็เด็ดใส่น้ำร้อนลงไปค่ะถ้าใส่น้ำดิบนะมันจะคาวนะฮะ อ่า ใส่เลยจะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวไปดูกันนะบอกปังเขาทำ ถ้าไม่อร่อยก็เคาะเลย อ่ะ มาครับพี่น้องมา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 สุกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออเมื่อกี้ลืมเจอดีเข้า อันนี้คือเป็นเนื้องูนะฮะเนื้อก้อน
นั่งดี
นั่งดี
มันผลหนึ่ง
อาจารย์เมื่อเมื่อนั่นหรอ
ฮะ
เมื่อหวานลูกมาทางเอาเอง
อ่ะ
กินแล้วไหนวะ
มันมันเป็นกันแล้ว
อืม
ก็ มันมันเลือกกว่าแล้ว
มา มากินข้าวกินเนื้อก้อนเหี่ยไหม เออมากินเต้แหละ นี่มาปังอ่ะ
ผมบ่นมากมันไม่ยำถามกว่าละ
นั่นมามึงเขาวางมือมึงเอา มาพี่แบบนี้อื้อเนี่ย
นั่งดีอ่ะ
นอนดีแล้ว
นั่งดีอ่ะ
นี่เหลือแต่เขา ก็จะขึ้นหลายมอนหนู
อืม
มามามา
อืม
ก็ไม่เขา
ลูกยิ่งดอมาเข้า
ก็ไม่เขา
มาสาหมกคนน่ะ
ไม่
อืม ว่าสู้หมกคนใส่นะ
อืม
มีอย่างเนื้อน่ะมาหรอ อันนี้ส้มหวาน เอาอีกไหมเหรอ อืมโอ้ย เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงครับ
โอ้ยอยากกินอ่ะ เราก็ยัง
อืมนั่งเลยแกนั่งนั่งกินเนี่ย
ไม่ไปเองบะ
อืม
ลูกหอยของอยู่
อืม
ไม่เขาไม่มี
อะไรวะอยากกินกินไหม
อืม
อะไรวะอยากกินขี้มอง อืมอืม
น้องไม่ชอบท้อง ไม่ชอบท้องแล้ว
หันนี่ไปป้านไหนแล้วน่ะ
อืมนั่นบ้าง
อ่ะ
<coughs> ก็มีอ่ะก็ก็อยากกินเมี่ยงกัน ก็ปันอัน
เออก็เตียงนี่ก็หายาแคบคำกัน
อืม rồi nó yoang nó sang sum
เออจุนอีหันน่ะเราหอยหน้าหน้าเตาน่ะ
ได้ น่าหลง
อ๋อหน้า
อ๋อเก็บหอยงูแล้วมาเอ็นเหมือน
หน้าหลงก็เก็บ
ฮะ ยังหมดอ่ะ อืมยังอยู่ đúng rồi mất tập cái đường chơi đi.
แต่ว่า ฮะจ่องเอามาอย่างบ่ มีมีอยู่นะ อ่าบ้านอ่ะ อร่อย
อืม
มันเป็นหอยเหลืองก็ต้อง มาเผยก่อย นะครับพี่น้องแล้วก็จุ๊บไม่แล้วก็จุ๊บนะครับเขาเรียกว่าหอยจุ๊บเนาะ โอเคครับพี่น้องเนาะเมื่อเที่ยวก็ใต้หลังเรียนก็ลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปกิน หมักหอยของเบาปังเขานะครับพี่น้องเนาะแล้วก็เนื้อก้อนนะครับฝากด้วยกดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ